ในปีการศึกษา 2550 มหาวิทยาลัยราชภัฏกาญจนบุรีของเราเนี่ย ได้เปิดศักราชใหม่ในการจัดการศึกษา ขณะนี้ก็มีนักศึกษาจากมณฑลกวางสี เข้ามาเรียนที่มหาวิทยาลัยจำนวน 102 คน ก็มาจาก มหาวิทยาลัยชนชาติกวางสีส่วนหนึ่ง แล้วก็จาก วิทยาลัยตงฟางอีกส่วนหนึ่ง นี่ในการที่เรารับนักศึกษาจีนเข้ามาเรียน1 ปีเนี่ย ก็มีความคิดว่า ก็น่าจะให้โอกาสนักศึกษาไทยคือนักศึกษาของมหาวิทยาลัยเนี่ยนะ ได้มีโอกาสไปแลกเปลี่ยน กับ วิทยาลัยและก็มหาวิทยาลัยที่มณฑลกวางสีด้วย
เราไปที่หนานหนิงตงฟางค่ะเพื่อไปศึกษาเป็นการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมไปในตัวด้วยค่ะ
ก็จะมีเรียนหนังสือประมาณ10วันในช่วงเสาร์อาทิตย์ก็จะว่างนะก็จะมีการไป ซื้อของไป ท่องเที่ยวในสถานที่ต่างๆที่สำคัญของที่นั่น เราก็จะได้ใช้ประสบการณ์ชีวิตจริงก็คือได้ขึ้นรถเมล์ไป ได้ต่อราคาได้สั่งอาหารเอง ยังไง รู้ถึงการเอาตัวรอด
เดี๋ยวเพิ่งนี้
在哪里？ที่ไหน
กูก็ไม่รู้ ยืมย้ายกูไปก่อนได้ไหมก็เข้าไปก่อนได้ไหม
ครับผมตอนนี้เราอยู่บนรถเมล์นะครับ เราจะนั่งรถไปอู่เซียงครับ ค่ารถเมล์ก็ประมาณ1หยวนกับอีก2เจ้า
สองเจ้า
ประมาณ7บาทครับผม
สองเจ้า
ประมาณ7บาท 77 72 7 73 21 ประมาณนั้นนะครับผม